วันนี้ช่องสอเสือ channel จะพามาทดสอบดักหนู ด้วยเหยื่ออาหารปลานะครับ สูตรไผ่เขียวนะครับ หมายก็ อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับป่าข้างหน้านี้ ลักษณะทำเป็นเหมือนเหยื่ออ่อยนะครับ กองไว้ที่กับดักหนูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับว่า หัวอาหารปลาไผ่เขียว จะใช้ดักหนูได้ผลหรือเปล่า เราไปดูกันเลยครับ ไปเลยครับ ไปดูผลงานกันเลยครับ จะได้ลุ้นหรือเปล่า หลังนี้ ไม่มีตัวนะครับ ครับลักษณะการกองเหยื่อนะครับ เหยื่อไผ่เขียวนะครับทดสอบดักดูนะครับ ไม่มีตัวนะครับหลังนี้ หมายต่อมาเลยครับ จะได้ลุ้นหรือเปล่า หมายนี้ อ้าว มีอะไรวิ่งชนไม่ทราบนะครับ นี่ครับไม่ลั่นนะครับแต่ กับดัก เด้งไปอยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายนี้ก็ฟาวแล้วครับ ไม่ได้ตัวนะครับหลังนี้ หมายต่อมาเลยครับ หมายนี้ หมายนี้ เอ นี่ครับ กับดักหายนะครับ เชือกตึงเลยครับ โอ้ครับเชือกตึงอยู่นู่นครับ โอ้โห อะไรมันติดครับนี่ อะไรมันติดนะครับ ดูดีๆก่อนนะครับ ดูครับอะไรมันติดนะครับ เจอจับแล้วครับ อะไรมันติดนะครับโอ้หนูครับ นี่ครับ นี่ครับ ติดขานะครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ เกือบไม่ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใช้ได้ผลนะครับ เหยื่ออ่อยนะครับนี่ครับ จากหมายครับ นี่ครับ ถือว่าใช้ได้ผลอยู่นะครับเหยื่ออ่อย ไปดูหมายต่อมาเลยครับ จะได้ตัวหรือเปล่า อ้าว จัดไปอีกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับ ดักหนูสูตรเหยื่ออ่อยไผ่เขียวนะครับ จัดไปอีกหนึ่งตัวแล้วครับเช้านี้ เต็มเต็มครับ หมายต่อมาเลยครับ หมายนี้ หมายนี้ ไม่ลั่นนะครับ ไม่มีตัว อย่างนี้นะครับ นี่ครับลักษณะการดักครับ เปล่านะครับหลังนี้ ไปดูหมายสุดท้ายครับ หมายสุดท้าย หมายสุดท้ายฝาวนะครับไม่มีตัวนะครับหมายนี้ ไม่ลั่นนะครับ